นิทานเรื่องเส้นใยแห่งรุ้ง ในลำธารสายหนึ่ง กลางหุบเขาแห่งสายหมอก มีแมงมุมน้ำตัวน้อย ชื่อว่าซิลเวีย เธอไม่ได้เหมือนแมงมุมทั่วไปที่ชักใยอยู่บนต้นไม้ เพราะเธอถักใยใต้น้ำ เส้นไหมใสเหมือนฟองสบู่ บางเบาแต่แข็งแรง ทอเป็นรูปดาว รูปเกลียว และสะพานล่องหนระหว่างหิน บ้านของซิลเวียคือ โพรงไม้เก่าแก่ ที่จมอยู่ใต้ลำธารลึก ไม้ด้านในขึ้นตะไคร่นุ่มเป็นผืนพรม แสงแดดลอดผ่านรูไม้ด้านบน เป็นเส้นสีทองที่เธอใช้วัดเวลา และเธอถักใยใต้น้ำไปเรื่อยๆ เงียบๆ เหมือนบทกวีที่ไม่มีคนอ่าน ทุกวันเธอเฝ้าดูฝูงปลาแหวกว่ายผ่านเงาใย และบางครั้งเธอก็ปล่อยฟองอากาศเล่นกับกระแสน้ำ ชีวิตของเธอเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจเล็กๆ จนวันหนึ่ง กระแสน้ำพัดพาแขกแปลกหน้า มาจากเบื้องบนหุบเขา
เขาคือเร ปลาเรนโบว์เทราต์หนุ่ม เกล็ดของเขาเปล่งแสงเจ็ดสีราวสายรุ้งยามเช้า แต่เรกลับดูหม่นหมองในแววตา เจ้ามาจากไหนหรือ ซิลเวียถาม ขณะปล่อยฟองอากาศเป็นคำ จากบ่อเลี้ยงปลาบนเขา เรตอบเบาๆ ข้าหนีมา ข้าอยากรู้ว่าทะเลจริงๆเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนในผิวน้ำ ซิลเวียไม่เคยเห็นทะเล แต่เธอเคยได้ยินมันจากหยดน้ำที่มาเยือนใยของเธอ เสียงคลื่น กลิ่นเกลือ แสงกว้างใหญ่ที่ไม่มีใครจับต้องได้ เธอยิ้ม แล้วชักใยใหม่เป็นรูปแผนที่เล็กๆใต้น้ำ ถักเส้นทางตามกระแสน้ำ ลงจากหุบเขา ข้ามน้ำตก ผ่านถ้ำเงียบงัน ไปจนถึงคำว่าขอบฟ้า
เจ้าจะไปกับข้าหรือ เรถาม ข้าไปไม่ได้ ซิลเวียหัวเราะเบาๆ ใยของข้าละลายนอกลำธารนี้ แต่ข้าจะอยู่ตรงนี้ สานทางให้เจ้าจนสุดปลายธาร ทุกวันหลังจากนั้น เรจะว่ายวนกลับมาหา ให้ซิลเวียถักใยต่อ เติมเส้นทาง บางวันพวกเขาเล่าเรื่องให้กันฟัง บางคืนเขานอนหลับใกล้โพรงไม้ ใต้แสงที่ลอดผ่านช่องไม้ ราวกับหมู่ดาว ใยของซิลเวียเปล่งประกายในน้ำ เหมือนแผนที่แห่งความหวัง จนกระทั่งวันหนึ่ง เรหันมายิ้มครั้งสุดท้าย ถึงเวลาที่ข้าต้องไปแล้ว เขาว่ายผ่านใยสุดท้ายที่เธอถัก ปล่อยให้เธออยู่ในโพรงไม้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ตรงกลางใยสุดท้ายนั้นมีหยดเกลือน้ำหนึ่งหยด ไม่ใช่น้ำตา แต่คือคำอำลา จากวันนั้นซินเวียก็ถักใยใหม่ทุกคืน เป็นแผนที่ที่เธอไม่เคยใช้ แต่เธอรู้ว่าเส้นใยเหล่านั้น พาเพื่อนของเธอไปสู่ทะเลจริง ๆ และบางคืน เมื่อแสงจันทร์หักเหผ่านใย
หลายฤดูผ่านไป กระแสน้ำยังคงไหล และโพรงไม้ก็ยังอยู่ ตะไคร่เปลี่ยนสี แสงที่ลอดผ่านรูไม้เปลี่ยนทิศ แต่แมงมุมน้ำตัวน้อยที่ชื่อซินเวีย ก็ยังคงอยู่ตรงนั้น เธอยังคงถักใยใต้น้ำ บางเส้นเป็นลวดลายเรขาคณิต บางเส้นเป็นสะพาน บางเส้นไม่มีใครเข้าใจว่าสื่อถึงอะไร แต่เธอรู้ พวกมันคือแผนที่ของความคิดถึง วันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังถักใยในยามเช้า เงาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงปากโพรงไม้ ไม่ใช่ปลาใหญ่ แต่เป็นปลาตัวเล็กๆ สีเงินอ่อน มีจุดม่วงจางๆ บนแก้ม และเมื่อแสงแดดสะท้อนเกล็ดของมัน เกิดเป็นแถบสีรุ้งวูบวาบ
คุณคือซิลเวียหรือเปล่า เสียงเล็กๆถามขึ้น น้ำเสียงยังใหม่แล้วไร้ความกลัว ซิลเวียหยุดมือ หัวใจที่สงบมานานของเธอขยับเบาๆ ข้าคือซิลเวีย แล้วเจ้าล่ะ มาจากที่ใด พ่อของข้าชื่อเร เขาเคยเล่าว่ามีแมงมุมน้ำที่ถักเส้นทางให้เขาเดินทางถึงทะเล ซิลเวียไม่พูดอะไร แต่เส้นใยที่เธอถักอยู่ก็กลายเป็นรูปคลื่นในทันที เขาเคยกลับมา ลูกปลากล่าว แต่เขาไม่เจอใคร เขาว่ายวนอยู่หลายคืน ก่อนจะกลับสู่ทะเลอีกครั้ง แล้วเจ้ามาทำไมล่ะ ซิลเวียถามเบาๆ เพราะข้าอยากเห็นใยที่พ่อเคยพูดถึง อยากเห็นด้วยตาของข้าเอง และอยากให้เจ้าสอนข้าทอใยบ้าง ซิลเวียหัวเราะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เสียงหัวเราะของเธอฟองฟอดขึ้นมาราวกับระฆังน้ำ นับแต่นั้น ทุกเช้า ลูกปลาจะว่ายกลับมาที่โพรงไม้ ดูซิลเวียถักใยและพยายามเลียนแบบด้วยการใช้หางวาดฟองน้ำ แม้มันจะยุ่งเหยิงก็ตาม วันหนึ่ง ซิลเวียถามว่า เจ้าจะไปทะเลเหมือนพ่อเจ้าหรือเปล่า ลูกปลานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบว่าข้าอยากไป แต่ข้าก็อยากกลับมาเหมือนกัน และในคืนนั้นเอง เงาใต้น้ำสะท้อนเส้นใยใหม่ของซิลเวีย ซึ่งไม่ใช่แผนที่อีกต่อไป แต่เป็นรูปหัวใจ และปลาตัวเล็กว่ายวนอยู่ตรงกลาง